เอากัดเฉย เอากัดเฉย เอาโอ้ยหลุด ขาดได้ไงวะน่ะ มีตัวกัดเฉยเนี่ยหลุดเฉยเลย อ๋อทำไมมันหนีอ่ะ ฮะ มันมันหนีอ่ะ ปลาอะไรวะ ตีตีกอผ่านมันมามันหนีเว้ย ปลานิลปะวะ อืม โดน อืม โดน อืม โดน โดน ติดหญ้าติดหญ้าขึ้นมาแล้วอุ้ย ใสสวยอีกแล้ว รถมาก็รถมาแป๊บหนึ่ง โอ้ยกัดไก่โอกอีกแล้ว นี่ครับ รถมานะหมายข้างทางอู้ตัวสวย อืมทีที นี่ครับ โอ้ยตัว สุดยอดเลยหมายข้างทางอีกแล้ว นี่ครับกัดไข่โอครับ นี่ เต็มปากเลยนี่ ว้า ไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวย นี่ อื้อหือหมายข้างทางนะ ข้างทางถนนใหญ่เลย นี่หมาย สุดยอดครับ ถ่ายรูปก่อน